ต้องบอกว่าขอพาไปเปิดแลนด์มาร์คใหม่ที่จังหวัดยะลา กับคาเฟ่บาโงบาดา เปิดประสบการณ์อาหารพื้นบ้านรสเด็ดพร้อมบรรยากาศสวนยางสวนในสวนยางนะคะ เท่มากสไตล์มลายูโบราณค่ะ บรรยากาศนี้นะคะ อยู่ที่ไหนบ้านบาโงบาดาตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองยะลาค่ะ ด้วยความเป็นอาหารพื้นบ้านรสชาติอร่อย รวมไปถึงบรรยากาศกลางสวนยางสไตล์การตกแต่งร้าน เป็นแบบชาวมลายูดั้งเดิม พร้อมมุมให้เลือกถ่ายรูปมากมาย โดยเฉพาะบ้านโบราณที่ถูกบูรณะให้เป็นจุดเช็คอินสำคัญเลยค่ะสำหรับที่นี่คือคาเฟ่บาโงบาดานั่นเองนะคะ ลูกค้าให้ความสนใจค่ะ แวะเวียนกันมาอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนอกพื้นที่ ซึ่งมักจะมาทานทั้งเมนูก๋วยเตี๋ยวโบราณ และเมนูอาหารประเภทข้าว กับชะมวงเนื้อสูตรเด็ดของที่ร้าน และอีกหลากหลายเมนูที่เป็น signature นะคะ ที่สำคัญราคาเริ่มต้นแค่ 30 บาทเท่านั้นถือว่าราคาเป็นกันเองเลยค่ะ คุณคอติยอกกระโดยนะคะเล่าถึงแรงบันดาลใจของการเปิดร้านว่าปกติตัวเองเป็นคนที่ชอบค้าขายอยู่แล้ว ที่ตรงนี้เป็นที่ของสามีค่ะ ชื่อแบลีนะคะ สามี ซึ่งเมื่อก่อนเป็นสวนยางที่สวยและทำเลดี แบลีค่ะ ก็เลยมีแนวคิดที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวในชุมชน เลยซื้อบ้านโบราณมาตกแต่งใหม่ค่ะ บางส่วนก็ยังคงความเป็นบ้านโบราณไว้ เพื่อให้เป็นจุดถ่ายรูปแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สอดแทรกกับวิถีชีวิตท้องถิ่น ผ่านอาหารมาลายูและสถาปัตยกรรมค่ะ เปิดไม่ถึง 1 เดือนค่ะ มีลูกค้าให้การตอบรับดีเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะโดยจุดขายของร้านนะคะก็จะเน้นอาหารพื้นบ้านที่ปู่ย่าตายายชอบทำให้กินก็คือต้นชะมวงเนื้อ โดยนำใบชะมวงต้นที่บ้านมาต้มกับกระดูกเนื้อวัว ใส่พริกรสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานกลมกล่อม ทานร้อนๆอร่อยมาก เมื่อกินคู่กับปลาทอดไข่เจียวน้ำพริก ผักที่เป็น signature รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวโบราณ ซึ่งเป็นสูตรโบราณรสชาติอร่อยของคุณน้าขายดีมาก นอกจากนี้ยังมีขนมหวานตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วง ถั่วเขียวลอดช่องกล้วยบดชีแบบบ้านๆ รวมทั้งเมนูชา ชาเขียว signature และที่สำคัญราคาจับต้องได้ เริ่มต้นที่ 30 บาท อาหารถูกหลักอนามัยสะอาดและอร่อยด้วย ใครที่สนใจนะคะ ก็มาลองชิมกันได้ที่คาเฟ่บาโงบาแดสเต็งนอก ขับตรงมาทางถนนสาย 15 จะเจอป้ายวิทยาลัยอาชีวยะลา ขับตรงไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะเจอบ้านบาโงบาแด พ้นมาเล็กน้อยก็จะเจอร้านไม้ทรงโบราณ ขวามือเปิดบริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาไปจนถึง 19 นาฬิกา